ไม่มีเลยไม่มีคำว่าห้ามเลย ย่ากับบ่บอกย่ากับบ่บอก จุดจบสายมุด <laughs> พ้นผ่านไปเลย เจ้าได้มังกรตัวที่สอง เจ้าได้ยังมังกรยังได้ตั้งแต่มันนั้นได้ตัวเดียวล่ะก็บ่ได้อีกเลย <laughs> ไม่เคยเห็นว่ามังกรมันเป็นตัวแบบไหนอีกเลย นั่นแหละนั่นแหละอย่างที่บอกไป <laughs> คูณสองมากุบจิบกุบจิบจับจับจับ กินด้วยสิ หมดแล้วจบแล้วจบแล้ว จบแล้วหมดสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่าง <laughs> เอาเลยเอาใช่พักแต่นอกครับแคบๆนะ แต่เอาเลยเอาใช่ใช่แล้ว ใช่แล้วใช่ใช่ จะมุดไปให้จังนั่นน่ะสิ ก็ไม่บอกกันเนี่ยนอนที่สิงหายตัวแวบ ไม่ได้กินข้าวหรอกนะ เธอไม่ได้นายไม่ได้กินเราหรอก <laughs> ถึงเราจะมั่งมุดบอกแล้วบอกเราว่าจะมุดเข้าไปบอกแล้วบอกตอนไหนวะ <laughs> อันแน่ ยันนี่ละคันว่ามุดอ่ะมันแตกแบบนี้แหละมันมักแบบนี้ละ โอ้โห ก็บ่เหลือซ้ำแคบๆให้แน่เนาะเห็นว่าก็ได้ คนใส่มาแล้วสวัสดีพี่อดัญญาด้วยนะคะสวัสดีจ้า ไหวงามๆก่อน <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ มีใครแตกไหมเนี่ยมีไหมเนี่ยอ้ายข้างล่างนี่ไงแตกเนี่ยโอ้ยกินไม่ทันเขากินไม่ทันเขา ฮัด ระวังเบาได้เบาน้องเบาได้เบา มันจะมีมาอีกไหมเนี่ยคูณ10เนี่ยอ้ายเดี๋ยวหัวตำกันใจเย็นไอ้ มาเสียดายแท้ดอมาเสียดายแท้ดอ <laughs> แต่ก่อนเบิ่งเวลาทำงานเบิ่งหลายจนหัวหน้า เบิ่งน้ำ <laughs> สินึกว่าหัวหน้าสิตา หัวหน้าก็เลยมาเบิ่งนำเลยใช่ไหมพี่ ยัน อย่าเบิ่งหลายๆเด้อว่าสิบักหมด <laughs> เบิ่งหลายๆกับประสาทลวงแล้วล่ะ หัวหน้ารสนิยมดี <laughs> ยันโอ้กูสิไปอีกแล้วเนี่ยจังหวะนี้ว่ายังไงจังหวะนี้ว่ายังไงใครจะแตกใครจะแตกใครจะแตกเขียวซ้ายหรือเขียวขวาเขียวขวาหรือเขียวซ้าย ไม่มีใครแตกนั่นเอง <laughs> เอ๊ก็บ่แตกให้จักโตได้เนาะเดี๋ยวว่าคูณ10 2เทียแล้วเนาะคูณหาก็มานี่เนาะเขียวซ้ายหรือเขียวขวาหรือว่าจะเป็นตัวฟ้า <laughs> ไม่มีใครแตกเลย โอ้ยแย่จังเลยแย่จังเลยแย่จริงๆเลย เอ๊ะจักโตบ่ได้บ้า เจ๊เติบโตเลยคันแตกโตแล้วโอ้ยเขาจะกินแสบกินนัวเลยเด็ด หัวหน้าติดตามพร้อมแล้วยังจะอะไรก็แช่ว่าให้คอยตะกี้ <laughs> วัดเตีย โอ้ยกระบอกแตก ไม่แตกสักตัวเลยว่าอะไรกันเนี่ยครับอะไรกันเนี่ย คุณหาก็เลยบดไปจ้อยจอยจัดมีจัดเลย แตกแล้วนะข้างบนนะใส โอ้ยไม่ได้แดกเลยเนี่ย ก็แตกอยู่ข้างบนใช่ไหม ไอ้ก็ข้าตะฟอยอยู่นี่เนาะ เขาแตกแล้วก็มากินหนูไม่เห็นเลย ขอโทษนะ เจ้าบ่ท่านอ้าว อ้าว อะไรมาทำไมเนี่ยอย่ามาล้อมเราสิอะไรอ่ะอ้าย มีคนแตกเว้ย โอ้ยจบแล้วจบอีกแล้ว <laughs> ข่อยเฮ็ดหยังอยู่วะโอ้ยหาแดกดากมึงเอ้ย <laughs> ก็เลยบ่ใหญ่ก็เลยบ่ได้เติบโตหยังเลยนะบ่มีหยังเลยบ่มีหยังเลยบ่เลยบ่ เอ๊ะเจ็บใจยิ่งนักเจ็บใจยิ่งนัก <laughs> บ่ยามเขาแตกแล้วบ่มื่นตาดอกข่อยเนี่ยข่อยเนี่ยข่อยนี่ละข่อยนี่ละ เอ๊ะ แตกอีกจักโตแล้วมะมาให้กินแซ่บๆนัวๆดูล่ะ ยัน มาพร้อมสูบแล้วพร้อมแล้ว ไม่มีเลย ไม่ต้องแตกหรอกสูมันสิใหญ่ฮัด เนี่ย คันแล่นก็บ่เบิ่งตามาตาเลี่ยงเลยเด้อ ไอ้ มีซื้อโปรโตโตไหมโตช้า ไม่อะไม่มีหรอก ไม่มีอะไรดีเลย เรียบร้อยยัง อีก <laughs> ไอ้มึงกลับไปยังนะฮะมึงแตกกันนะไอ้มึงแตกเรียบร้อยยังอีกยัง <laughs> แขนพระอะไรวะเนี่ยทำไมไม่แตกวะ อีกสักรอบอ๋อไม่ <laughs> เราฆ่าตาอานเป็นขอยุขอโทษ ไม่เป็นไรเราไม่ต้องซี เราอย่าไปซีมัน แน่เรียบร้อยละมึงบ้านนี่ละบ้านนี่ละโอ้ย่าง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 เรียบร้อย <laughs> หมอนี่บ่มักจาดตัวเนี่ยสงสัยบ่มักจาดนะ <laughs> ไอ้บักเหลียงบักว่าเป็นบักว่าเป็นไงเอ้ยบักเตะบักเหลียงสู่สุคติ โซจี้จิลีเจ้าเนี่ยดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีพี่สัชชัยด้วยนะครับ <laughs> สองรอบสามรอบ <laughs> ไปซื้อตามป่าจะข้าวกันเด้อเดี๋ยวมาใหม่ มาบันนี้ก็อาจจะไม่เป็นโต อาจจะเป็นสังไปแล้ว <laughs> ประมาณนั้นล่ะ เอ้ยแย่แล้วแย่แล้วเดี๋ยวก็100,000เนี่ยตัวขาวๆเนี่ยคิดว่าซื้อเดี๋ยวเรารอหางมันออกก่อนนะ สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดี80คนดูนะคะ <laughs> แค่ว่าเขาว่าเบิ่งอย่างไรเนาะ ก็อย่างเขาว่าเบิ่งผีบ้านี่แหละนะบ้าบ้าบอไปซะนั่นแหละ หยาน หยานอย่าไปเซยด่าเขานะ เราจะทำ20 ล้านเนี่ยเราจะทำได้ไหมเนี่ย ไม่อยากมาซ่าเลยเนาะนอนตอนนี้เนี่ยเนาะซาแมนบ่หมาลายแท้เนาะ ลายต่อไปผสมเด้อว่าสิเอาเนี่ยพิงพิงอยู่เนี่ย นุกก็ว่าสิเอาพิงพิงอยู่เนี่ยพิงพิง ไม่สิแตกละ ตั้งใจตั้งใจตั้งใจเอาผสมเนาะเอาผสมดีกว่าผสม กินผลไม้ดีกว่าเนี่ย เนี่ย เพื่อ ไอ้เน่ <laughs> มึงเด้อมึงอย่าเฮ็ดไปทัวไปทีบเด้อขาวเอ้ยขาว มันจะแตกกันแหม ไอ้มีแต่ตัวกวนๆเว้ย บ่มีเลยสัวบ่มีเลยบ่มีอย่างดีเลย หากวนผู้นั้นผู้นี้หลายเด้อ หยันหยัน บับกับบ่มีอีกแล้วเรียบร้อยดีเรียบร้อยดี บักขาวๆเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอ โตซ้ำนี่เขาบ่กินโตดอก กระย่านเกิน เอ้ยขั้นเขียวเว้ย เด้อ ซุ่มน้อยๆแน่ๆเด้อ นั่นแตกไปสิแตกไปซะตายตายไปซะตายไปซะ เลย ไปเฮา <laughs> เฮาจะไปไสเราบัดนี้ เฮาสิเอาบักสมหรือบักเขียวเอาบักเขียวหรือบักสมอ๋อเอาบักสมใช่ไหมได้เลย สวัสดีครับเมื่อวานขอโทษครับฝนตกไฟดับเน็ตหายเบิ้งกับว่าจบจ้า ยัง ว้าวทางนั้นมีคนแตกเนี่ย ไอ้ส้มเนี่ยมันอยู่ให้เรากินไหมเนี่ย ส้มอ่ะส้มส้มส้มจะยาวอะไรขนาดนั้น อัสอัสอัสว้าว <laughs> ว่าแตกว่ะ เอ๊ะ บ่ทันดอกมั้งอ่ะ <laughs> ได้ไหมเนี่ยทำไมส้ม มัน ส้มหยุดอ่ะ มันมีคนมาหยุดส้มไว้อ่ะ <laughs> อ้ายหัวซักใส่ด่าเขาอีกแล้วตัวนั้นก็ได้โอ้ยบาบอกก็แตกเก็บกวาดให้เรียบร้อยเก็บกวาดเก็บกวาดไป ว้าว <laughs> ใหญ่ไว้เนาะใหญ่ใหญ่อยู่ถึงจะมีคูณสองก็ใหญ่อยู่เด้อ ยัน ยันกินมันให้หมดกินมันให้หมด ไล่ตาหนอน ไล่ตาอยู่เหรอ ยัง <laughs> จะไปทางไหนเราบัดเดี๋ยว เราไม่สามารถล้อมพี่ส้มได้แล้วพี่ส้ม ไม่ได้แล้ว เสียวตัวใดก็บ่ได้เสียวตัวนั้นก็บ่ได้ตัวนี้ก็บ่ได้ตัวนี้ก็บ่ได้ เปิดโอกาสให้เราไปบ้างไอ้ลูกกระจอก เอาซุ่มใหญ่บ่เป็นไอ้ หยุดนะอย่าคิดอย่าคิดอย่าคิด เอ๊ะ <laughs> ซัมนี่ก็เอานะอ้าว ลืมเบิ่งบาปอีกแล้ว